สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Celica สัมภาษณ์พี่เจ้าของนิดนึงครับผม
สวัสดีครับ
คันนี้อะไรยังไงครับพี่
อะไรยังไง
หมายถึงว่าแบบทำไมถึงมาเป็นสีนี้แล้วแบบมาสนใจในการเล่น Celica จากอะไรครับพี่
Celica จริงๆก็ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อ
ชอบืมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ว่ามาถึงยุคนี้เนี่ยคันนี้ก็
ม
ชอบชอบมากชอบมากครับจริงๆก็ชอบ
เป็นรถวัยเด็กว่าอย่างนั้นเถอะใช่ไหมพี่
ชอบ แต่คันเนี้ยมันเป็นวัยผู้ใหญ่แล้ว
อ๋อ
เพียงแต่ว่ามันก็ไม่เก่าจนเกินไปอะไหล่ยังถือว่ายังมีความ <coughs> มีความฟิตอยู่ในร่างกายของตัวมันนะครับถ้าไปเล่น Celica ที่เราเคยชอบตอนเด็กๆเนี่ยอันนั้นมันก็เก่าเกินไป
อืม
พวกรหัสT22 อะไรพวกเนี้ยนะครับ
ครับ
เก่าเกินไปก็อาจจะไม่ร่วมสมัยอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
แต่คันนี้ก็พอที่จะเอามาทำให้มันสวยงาม ตามยุคสมัยได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ขออนุญาตดูรถนิดนึงอันนี้คือ part อะไรพี่
part TRD ครับเป็น
ปกติ
TRD รอบคันหมดเลย
อ๋อ ทีรอบคันมันจะแบบมีความมีโป่งแล้วก็มี wing หลังอะไรอย่างเงี้ยพี่
ก็จะมีสปอยเลอร์หลังนะครับ
อ๋อนี่สปอยเลอร์ TRD นะครับ
แล้วก็สเกิร์ตหลังสเกิร์ตล่างชิ้นล่างที่เป็น
สเกิร์ตหลังก็คืออันนี้ใช่ไหมครับ
diffuser ในตัวนะครับ
อ๋อแล้วก็ท่อก็ TRD
ครับใช่ครับเป็นชุดท่อของ TRD สเกิร์ตข้าง
อืม
TRD กันชนหน้า TRD
สเกิร์ตข้างคือชุดนี้นะครับ TRD โอ้แล้วล้อนี่เป็นล้ออะไรครับพี่
ล้อเป็น AVS ครับ AVS
AVS
โมเดล T6
18ป่ะ
ขนาด 18 ครับ
เต็มมาก โช้คของอะไรครับพี่ทำไมทรงมันแบบ
โช้คเป็น C1 ครับเป็น C1 ทั้ง 4 ต้นเลย
โอ้ C1 4ต้นเลย
ใช่ครับ
โอ้ โอ้
ระบบเบรกก็เป็น Brembo ของ Maserati ลูกสูบเซรามิกทั้งหมดหน้า 4 pot หลัง
โอ้
2 pot
หน้าสี่หลังสอง
ใช่ครับ
อันนี้ลอง spacer ไหมครับพี่
เป็น hub ที่เสริมออกมาเหมือนเป็น spacer ครับทำเป็น hub ออกมา
อืมนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เป็นชิ้น hub ออกมาใช่ครับ
อ๋อขออนุญาตดูข้างในนิดนึงได้ไหมครับพี่
ได้เลยครับเชิญเลยครับ
ดูข้างในครับเพื่อนๆโอ้โห อันนี้ Recaro อะไรครับพี่
Recaro CL1
CL1 โหทำไมสภาพมันใหม่ขนาดนี้
CL1
<laughs> ทำไมมันใหม่ขนาดนี้ โอ้โห
CL1 Euro R เป็น Type RX เป็นของ Accord นะครับ
โอ้โหเบาะสวยมาก
เป็นของ Accord
ใหม่มาก
ของ Accord
มีเกียร์ออโต้ด้วย
ใช่ครับใช่
ไมค์นี่ก็คือของ TRD ครับพี่
ไม่ TRD ครับใช่ครับ
โอ้โหสวยมากครับเพื่อนๆนี่ดูไมค์ดูไมค์ โอ้โห ภายในนี่เดิมหมดเลยไหมพี่หรือว่าแบบเขามีตัวนอกตัวอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ก็มี ตัวนี้ครับเป็นตัวนอก
ตัวนอกมันความแตกต่างมันคืออะไรครับพี่
จะ ตัวนอกในเบาะจะเป็นดำแดง
อ่า
ดำแดงซึ่งก็ Recaro ตัวนี้ก็ดำแดงเหมือนกันแล้วมันก็จะ match กับแผงข้างซึ่งเป็นผ้าลายเดียวกัน
อ๋อแผงข้างเป็นดำแดง อ๋อ
เป็นเนื้อคู่กันพอดี
โอ้ยสวยมากสวยมากให้ดูภายใน
ครับ
ขออนุญาตดูเครื่องสักนิดนึงได้ไหมพี่
ได้ครับได้เลยเครื่องเดิม่ๆนะครับ
นี รอ
เครื่องเดิมๆกระจกมองข้างก็เปลี่ยนหน่อย
โอ้ยกระจกมองข้าง สวยมาก ว้าว อันนี้ก็รหัส
เครื่อง
2ZZ ป่ะครับพี่
2 Z ครับเดิมเดิมเดิม
อันนี้มีโมมีอะไรไหมพี่
ๆไม่ทำอะไรครับก็แค่กรองเปลือย
แค่กองเปลือยก็ม้าน่าอยู่ประมาณเกือบ200ได้ไหมครับ
กรองเปลือย ตัวนี้เดิมของมันเนี่ยเดิมของมัน2 Z ตัวนี้อยู่ที่190อยู่แล้วครับ190 R
190 body นี้ก็สุดเลยอ๋อแสดงว่าอันนี้สี wrap มาใช่ไหมพี่
ใช่ครับ wrap สติ๊กเกอร์สีฟ้าครับ
wrap สติกเกอร์สีฟ้า
เดิมคือสีดำครับรถสีดำใช่ครับ
รถเดิมสีดำ สวยมาก น็อตก็ไล่หมดแล้วนะฮะ <laughs> detail จริงคันนี้ ขออนุญาตนิดนึงนะฮะโอ้ย นี่ครับห้องเครื่อง Celica คันนี้ใช้เวลาปั้นนานไหมครับพี่
อ๋อทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆ
ทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ทำมาปีครึ่งฮะปีครึ่งปีครึ่ง
ปีครึ่ง โอ้ย
ทำไปเรื่อยๆมีอะไร
ก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ก็จะเหลือฝาถังน้ำมันที่ยังตามหาอยู่ที่เป็นของ TRD มันจะเป็นฝาใส ฝาใสแบบว่ากึ่ง smoke นิดนึงอะครับแล้วเห็นฝาปิด
อ๋อ คือถ้าใครมีเนี่ยก็ติดต่อพี่ได้เลยเพราะเอาแน่ๆใช่ไหม <laughs> เพราะตามหาอยู่นะครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
ก็สำหรับเพื่อนๆที่มีของแต่ง TRD นะฮะ พี่ Celica คันนี้รับหมดแน่นอนนะ
ครับผม
<laughs> ครับโอ้สวยมาก ไงก็ฝากกันไปด้วยนะครับขอบคุณพี่เจ้าของมากนะครับ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
อู้สวยจริงๆครับ Celica ลำนี้